Train งานน้องใหม่ น้องใหม่ลองลองตีเล็กลองสาธิตให้ดูดิ ว่าครั้งแรกเนี่ยปกติ hole saw เรานี่นะ เราจะใช้สว่านโรตารี่ดอกจอพวกตะกั่วหรืออะไรเนี่ยเจาะน้ำไปก่อนแล้วก็ปั่น แต่อย่างเงี้ยพอปั่นได้แล้วก็เจาะเอียงองศาเลย เนี่ยตีเล็ก โอเคครับนี่ก็เจาะแบบถูกวิธีแล้ว ก็เครื่องแรกนี่ก็ ติดตั้งเสร็จแล้ว การ wiring สายไฟผมก็จะประมาณนี้ wiring สายไฟปุ๊บเข้าบล็อกนี่ลงนี่ สายไฟผมเดิน line neutral แล้วก็ line neutral ออกจะไม่ทำไฟวน ผมจะไม่ทำไฟวนนะ ผมจะเข้า line neutral แล้วก็ line neutral ออกจากเบรกเกอร์ ส่วนนี่ก็ติดตั้งอันนี้งบราคาติดตั้งไม่แพง แล้วก็ต่อราคาผมด้วยเช้าจะเอากิวปรับทิศทางลมเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปดู ต่อราคาผมยับในเฮียเนี่ย รวยนะแต่ว่าอ่ะพูดกันตรงๆผมก็ให้ได้ แล้วไม่คุยอวดร่ำอวดรวยแล้วมาขี้เหนียวอะไรอย่างนั้นผมไม่ยอม แต่ถ้าคุยตรงๆเฮ้ยราคานี้ยินหยวนกูหน่อยอ่ะถ้าคุยกันตรงๆมันจบ เราลูกผู้ชายเราคุยกันง่าย แต่ถ้าไอ้คุยทรงรวยไอ้ทรงเสียทรงซ้อนี่นะ แล้วมามามาจะมาต่อแหลกลานี่นะเดี๋ยวผมด่ายับเลยนะ น้อยถอยหลังสุดเลยนะเนี่ยเพราะผนังมันชิดอย่างเงี้ย ผมก็ต้องใส่กิวปรับทิศทาง เนี่ยคนจะออกเสือกทำงานดีซะงั้น เฮีย ก็คำนวณแล้วทีแรกเฮียจะไว้ข้างบนพอเถอะ เอาขนาดเนี้ยพอละจะท่อน้ำยาเกินก็ไม่จ่ายผมอีกอะขนาดกิวทิศทางยัง เอาสุดหลังเลยน้อย เดี๋ยวตอนเนี้ยใส่กิวจะยิงลำบากกันเนี่ย เพราะจะใส่ก่อนมึงจะร้อยน็อตไม่ได้เพราะกิวแม่งล้ำ อืมกูมีเหตุผลกูอยู่ โอเค ก็อันเนี้ยติดสี่เครื่องเรียงกันเลย ก็ใส่กิวปรับทิศทางลมเบี่ยงมาทางนี้ ถ้าไม่ใส่กิวรับรองน็อกแน่ คอมเพรสเซอร์ไม่ยืดแน่อันนี้ท่อน้ำยาก็สี่เมตรนะ ตามมาตรฐาน โอเคครับอันนี้ก็ปล่อยน้องใหม่ทำ เขาเคยเรียนมาแล้วอาจารย์นี่ลองปล่อยดู เดี๋ยวผิดแก้ไขไงเดี๋ยวเราว่ากันค่อยว่ากัน